สำหรับคลิปนี้เราลองไปฟังกันครับว่าบริษัทโตโยต้าเพชรบูรณ์ต้องการคนแบบไหนเข้าร่วมงานและมีข้อมูลการเตรียมความพร้อมในการสมัครงานจากฝ่ายบุคคลของโตโยต้าโดยตรง การมีความรู้ด้านเทคโนโลยีใหม่ๆมีผลต่อการพิจารณาเข้าทำงานไหมครับ
ถามว่ามีผลไหมด้านของเทคโนโลยีอะค่ะก็คือจะมีผลมากคืออยู่ที่ 80% เลย อย่างพนักงานขายเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่เพื่อรอลูกค้า เราสามารถขายผ่านสื่อออนไลน์ เราสามารถขายผ่านโซเชียลได้ทั้งหมด ก็เรียกง่ายๆว่ามีความสำคัญมาก ถ้าคนเก่งหรือคนที่มีความรู้ทางด้านเทคโนโลยีค่อนข้างที่จะเยอะก็จะมีผลก็คือได้เปรียบ
เอกสารรับรองความสามารถมีส่วนสำคัญไหมครับต่อการพิจารณาเข้าทำงาน
การที่จะเข้ามาทำงานกับเราได้หนึ่งเราก็ระบุเจาะจงแล้วว่าเป็นในเรื่องของช่างยนต์ การที่จะต่อยอดไปในช่างยนต์ได้เขาก็จะต้องไปผ่านการกระบวนการสอบขั้นมาตรฐาน เพื่อให้ผ่านระดับมาตรฐานของโตโยต้าเราอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าคุณมีใบ cert ใบผ่านใด ๆ ก็ตามที่ยืนยันตัวตนคุณได้ว่าคุณสามารถเรียนรู้เทคโนโลยีตัวนี้เข้ามาได้แล้วอย่างเงี้ยมันก็เป็นใบเบิกทางที่ดีอย่างหนึ่งสำหรับผู้ที่จะเข้ามาสมัครงาน
การมีความสามารถทางด้านโซเชียลมีเดียและการนำโซเชียลมีเดียมาใช้ในการปฏิบัติงานมีส่วนสำคัญต่อการทำงานและการพิจารณาเข้าร่วมงานไหมครับ
ถ้าในเกี่ยวกับของออฟฟิศนะคะในปัจจุบันนี้ค่ะเราก็จะมีในเรื่องของการใช้สื่อโซเชียลเช่น LINE เช่น Facebook เข้ามาเป็นตัวช่วยเสริมในเรื่องของการทำงานในออฟฟิศนะคะเพื่อให้มันแสดงผลงานเราได้มากขึ้น หรือเป็นการยืนยันตัวตนของการทำงานที่จริง เราจะมีการทดสอบ เช่น คุณสามารถนำสื่อเทคโนโลยีในด้านใดบ้าง
มีข้อแนะนำไหมครับว่าความเก่งอย่างเดียวเพียงพอไหมครับสำหรับการทำงานในองค์กรใหญ่ๆอย่างโตโยต้าเพชรบูรณ์
เราจะรับคนที่เขาสามารถที่จะเรียนรู้ได้ตลอดเวลา สามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาองค์กรได้ พัฒนางานของคุณได้ ถามว่าถ้าในกรณีที่พนักงานเก่งเก่งอยู่อย่างเดียว เก่งโดดไปเลย แต่โดยรวมแล้วมนุษยสัมพันธ์ไม่มี ไม่สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ เราไม่สามารถต่อยอดไปในด้านอื่นได้ เพราะในปัจจุบันนี้ค่ะ ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นองค์กรของโตโยต้าเองหรือว่าองค์กรของที่ไหนก็ตาม เราเน้นการทำงานเป็นทีม เพื่ออะไรคะ เพราะหนึ่งองค์กรนะคะ ถ้าสมมุติว่าทำงานอยู่คนเดียวอะอย่างเช่น พนักงานขายมีความสำคัญมากนะแต่คุณทำงานได้แค่ด้านขายด้านเดียว แต่ว่ามนุษยสัมพันธ์ในด้านอื่นคุณไม่มีเลย ถามว่าเบื้องหลังล่ะที่เขาทำงานเขาก็ทำงานไม่ได้ คือมันไม่มีการทำงานแบบเป็นทีมเวิร์กมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็สามารถต่อยอดขององค์กรได้ ก็เขาไม่ต้องเก่งมาก แต่เขาสามารถพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากคนอื่นได้ตลอดเวลา ก็เหมือนการใช้ชีวิตประจำวันที่เราจะต้องอยู่ร่วมกับคนด้วย
การแต่งกายในการสมัครงานและบุคลิกภาพมีส่วนสำคัญไหมครับต่อการพิจารณารับเข้าทำงาน
มีส่วนแต่ถามว่ามีส่วนทั้งหมดไหมก็คือต้องยอมรับว่าไม่ได้ทั้งหมดเราจะเน้นเฉพาะตำแหน่งเช่นตำแหน่งไหนที่เป็นงานบริการตำแหน่งไหนที่เราต้องพบปะกับลูกค้าหรือตำแหน่งไหนใช้ บุคลิกด้วยใช้หน้าตาด้วยอันเนี้ยก็คือมีส่วนในอย่างในกรณีที่เราเน้นการปฏิบัติงานจริงอย่างสมมุติว่าเป็นงานของช่างถามว่าเราจะไปเน้นในเรื่องของการแต่งกายทั้งหมดมันก็เป็นไปไม่ได้เขามาในสายของการปฏิบัติงานจริงก็คือสายบุกเบิกเราก็ไม่ได้เน้นว่าเขาจะต้องใส่สูทผูกไทการแต่งกายมันก็บ่งบอกถึงความตั้งใจในการที่จะเข้ามาทำงานกับเราหรืออยากได้งานจริงๆ
บริษัทโตโยต้าเพชรบูรณ์มีข้อแนะนำไหมครับสำหรับนักเรียนนักศึกษาจบใหม่ที่กำลังสมัครงาน
เราไม่มีประสบการณ์ทำงานแต่เรามีข้อดีอะไรตั้งแต่ในขณะที่เราเรียนอยู่เราสามารถถ่ายทอดออกไปให้ผู้ที่ขอสัมภาษณ์งานกับเราได้รับรู้แล้วก็ได้เล็งเห็นว่าเรามีความสามารถอยู่นะขณะที่เราเป็นนักศึกษาอยู่ค่ะเราสามารถทำความดีอะไรให้กับมหาวิทยาลัยหรือเป็นตัวแทนอะไรให้กับทางวิทยาลัยได้บ้างที่เป็นจุดเด่นของเราเองเช่นถ้าในกรณีที่เรามีใบประกาศหรือมีอะไรก็ตามที่เราบ่งบอกถึงตัวตนเราได้จริงๆว่าเราเป็นผู้ที่ปฏิบัติแล้วจริงๆอย่างหรือว่า present ตัวเองให้กับผู้ที่ขอสัมภาษณ์งานเราศึกษาจบใหม่ก็คือไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้โดยตรงแต่การฝึกอบรมหรือการฝึกงานของนักศึกษาทุกคนมีผลต่อการพิจารณาเพราะถ้าน้องมีใบเกียรติบัตรมาหรือใบใดๆมาก็คือยืนยันว่าน้องเป็นผู้ที่เคยผ่านการฝึกอบรมมันก็เป็นเบสิกพื้นฐานที่น้องได้รับมาซึ่งเราอะค่ะสถานประกอบการสามารถนำมาต่อยอดให้กับน้องๆได้อยู่แล้ว
หากให้ข้อมูลเท็จในการสมัครงานมีผลต่อการทำงานหรือการพิจารณารับเข้าทำงานไหมครับ
เราจะมีการตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังเรซูเม่นั้นนะคะข้อมูลเป็นจริงไหมเช่นเราอาจจะเขียนมาว่าเราเคยมีประสบการณ์ทางด้านนี้เราเคยทำอย่างนี้อยู่ที่บริษัทนี้หรือใดๆก็ตามผลงานที่เกิดขึ้นแต่บางครั้งในเรซูเม่อาจจะยังไม่มีข้อมูลที่เรารู้สึกว่ามันเป็นจริงอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถนำไปตรวจสอบย้อนหลังได้แต่ถ้าสมมติว่าเรซูเม่นั้นนะเขียนมาดีแล้วแต่ว่าตรวจสอบย้อนหลังแล้วข้อมูลไม่เป็นจริงมันก็คือเป็นการให้ข้อมูลเท็จหรือเป็นการยื่นเอกสารเท็จต่อให้องค์กรรับน้องๆองค์กรก็สามารถที่จะพิจารณาในการหยุดจ้างน้องๆได้ถ้าสมมติว่าเรซูเม่นั้นไม่เป็นจริง
มีข้อแนะนำอะไรไหมครับสำหรับคนที่ต้องการทำงานกับบริษัทโตโยต้าเพชรบูรณ์
ก็ไม่มีอะไรมากนะคะคือโตโยต้าก็อย่างที่บอกสมัครงานทุกคนหรือว่าน้องๆที่จบใหม่อันดับแรกเลยนะคะศึกษาวัฒนธรรมองค์กรของเราให้ชัดเจนกรณีที่คุณรู้ว่าวัฒนธรรมองค์กรของเราเป็นแบบไหนความต้องการของธุรกิจของเราคืออะไรถ้าสมมติว่าคุณทราบจุดมุ่งหมายขององค์กรเราแล้วอย่างเงี้ยค่ะอยากให้น้องๆทุกคนคือคิดวิเคราะห์แล้วก็ดูตำแหน่งงานที่เราเปิดรับว่าเรามีความเหมาะสมกับตำแหน่งงานนี้ไหมคุณสมบัติเราตรงไหมและตัวเราเองในขณะที่เข้ามาในองค์กรเราแล้วสามารถปฏิบัติตามวัฒนธรรมองค์กรและความต้องการขององค์กรเราได้ไหมถ้าได้ก็ยินดีคืออยู่ที่นี่อยู่กับเราอยู่ได้นานเอาจริงๆเลยคือโดยทุกตำแหน่งก็คือจะอยู่ได้นานเลยน้อยคนมากที่จะออกโตโยต้าก็ถือว่าอยู่ในอันดับต้นๆของเพชรบูรณ์นะคะก็อยากจะฝากกับน้องๆไว้ด้วยว่าก็ฝากพิจารณาโตโยต้านะคะมีหลายส่วนหลายอาชีพนะคะที่จะให้เข้ามาปฏิบัติงานที่นี่กับเราได้
ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชม สวัสดีครับ